ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ สวัสดีปีใหม่คุณผู้ชมทุกท่านครับ ข่าวสตางค์มีเดียประจำวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ทางธนาคารออมสินนะครับ แจกของขวัญปีใหม่ให้คนไทยด้วยการแจกเงิน ห้าร้อย บาท ในมาตรการของออมสิน วินัยดีมีเงินนะครับ โดยจะมอบเงินให้กับคนไทยรายละ ห้าร้อย บาท คุณสมบัติคืออะไรบ้างนะครับ หนึ่ง ลูกค้าสินเชื่อวงเงินไม่เกิน สองแสน บาท อ่ะ ภาษาชาวบ้านไปกู้ออมสินมาไม่เกิน สองแสน บาท แล้วก็มีประวัติชำระหนี้เนี่ยดีติดต่อกันไม่น้อยกว่า สาม ปี ไม่เคยปรับปรุงโครงสร้างหนี้หรือไม่มีประวัติติดหนี้ศูนย์นะครับ แล้วก็มีสถานะหนี้ปกติค้างชำระไม่เกิน สามสิบ วันนะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดอยู่ในคุณสมบัติดังกล่าวนี้เข้าร่วมโครงการได้นะครับ ด้วยการกดรับสิทธิ์ได้ผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ภายในวันที่ สิบห้า มกราคมนี้เท่านั้นจะได้รับเลยเข้าบัญชีคนละ ห้าร้อย บาท อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมสามารถไปติดต่อได้ที่ธนาคารออมสินนะครับ หรือว่าโทรไปหาสายด่วนของออมสินได้นะครับ ที่เบอร์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า ครับ หากใครจะให้สตางค์ตามข่าวอะไรเกี่ยวกับของขวัญปีใหม่อีกก็คอมเมนต์มาใต้ล่างเดี๋ยวจะไปตามข่าวให้นะครับ แล้วก็ถ้าอยากดูข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ